สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ Kru Noi ก็มีคำเด็ดๆมาฝากอีกนะคะ คำนี้ไม่ใช่แค่คนไทยพูดผิดอย่างเดียวนะคะ ฝรั่งบางทีก็พูดผิดเหมือนกันนะคะ หรือว่าอาจจะงงเหมือนกันนะคะ คือคำว่า I was หรือว่า I were ดีนะคะ คือสองคำนี้ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าใช้ใช้แตกต่าง ใช้แตกต่างกันนะคะ คือใช้แตกต่างกันยังไงล่ะคะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ย คนเราก็รู้อยู่แล้ว เออเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่า I am ก็คือสถานการณ์ปัจจุบันนี้เราใช้ I am แต่ถ้าที่มันผ่านมาแล้วเราเราก็ใช้ I was W A S I was แล้วบางทีทำไมก็ได้ยินคนเขาพูดว่า I were W E R E I were แล้วมันใช้ตอนไหนล่ะ อืม แปลกเนาะ คืออืม I were เนี่ย เราจะใช้ในสถานการณ์ที่เราแบบสมมติฐานขึ้นมา หรือว่าเราอยากจะให้มันเกิดขึ้น หรือว่าเราคาดหวังว่าจะเกิดขึ้น คือมันยังไม่เกิดขึ้นจริงอะแต่ว่ามันหรือมันอาจจะเกิด มันอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ได้ แต่มันเป็นสิ่งที่เราเพ้อฝันเราคาดหวังสมมติฐานอยากให้มันเกิดขึ้นจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ I were เอ่อแทนที่จะแทนที่จะใช้คำว่า I was ซึ่งเป็นกริยา past tense สมมติว่าอ่ะยกตัวอย่างสมมติว่า คุณกำลังดูรูปภาพสวยๆเอ่อของภูเขาที่สวิตเซอร์แลนด์หรือฝรั่งเศสดูกับดูกับแฟนคุณนะคะ แล้วคุณเห็นรูปเอ่อรูปภูเขาที่สวิตเซอร์แลนด์สวยมาก คุณก็บอกแฟนคุณว่า I wish I were here คุณก็จิ้มที่รูปภาพเนี่ย I wish I were here แหมฉัน ฉันเพ้อฝันอยากจะอยู่ อยากจะไปเที่ยวเอ่อตรงเนี้ยเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ ฉันคิดว่าฉันแหมจินตนาการว่าฉันเดินเล่นรอบภูเขาอยู่เนี่ย สวยมากเลยเนี่ย I wish I were there or wish หรือว่า I wish I were here ก็ใช้ได้นะคะ หรือไม่ก็สมมติว่าเรามีเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยแฟนเจ้าชู้จังเลยเนี่ย กลับบ้านดึกอะไรอย่างงู้นอย่างนี้โกหกก็เก่งอะไรเงี้ย แต่ก็รักเขาทนอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกกับเพื่อนว่า if I were you I would leave him I would break up with him ก็หมายถึงว่าถ้าฉันเป็นคุณนะ ฉันจะทิ้งเขาเลย ฉันจะบอกเลิกกับเขาเลย if if I were you I would leave him หรือว่า if I were you I would break up with him if I were you I would break up with him เราก็ใช้คำว่า would ซึ่งเป็นคำเอ่อเอ่อหมายถึงอนาคตข้างหน้าหรือว่าหรือว่าหรือหรือว่าที่มันผ่านมาแล้ว เพราะว่าคำว่า were มันก็หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่เราคาดเดาเอาเป็นเป็นอะไรที่มันอาจจะเกิดขึ้นข้างหน้าหรือไม่จะหรือไม่อาจจะเกิดขึ้นได้เราก็ใช้ would เหมือนกันเราอย่าไปใช้ว่า will นะคะ เพราะว่าเราต้องใช้คำที่มันเอ่อคล้องกองกัน ถ้าใช้ถ้าเราใช้คำกริยาที่เป็นเอ่ออะไรปัจจุบันนี้เราก็ใช้คำกริยาในประโยคเดียวกันที่มันเป็นปัจจุบันนี้เหมือนกัน เพื่อเพื่อจะได้ความคล้องจองกัน ไม่ใช่ว่าใช้กริยาในประโยคเอ่อนี้เป็นกริยาปัจจุบันแล้วก็ไปใช้กริยาเป็นเอ่อเป็นกริยาที่ผ่านมาแล้ว มันก็ดูไม่คล้องจองกันนะคะ If I were you, I would break up with him ค่ะ ง่ายๆ ก็ถ้าฉันเป็นคุณแล้วฉันจะทิ้งเขาเลย ฉันจะเลิกกับเขาเลยเหมือนนิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ภาษาอังกฤษวันละคำค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะและอย่าลืมถ้าชอบคลิปของครูหน่อย กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูหน่อยที่ YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะแล้วครูหน่อยจะทำคอร์สเรียนออกมาในเร็วๆนี้นะคะ เป็นคอร์สเรียนง่ายๆ สอนการพูดภาษาอังกฤษวันละคำง่ายๆ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเราทั่วไป อย่างเช่นไปซื้อกับข้าว ตื่นนอนชงกาแฟ พูดกับแฟน พูดกับลูกว่ายังไง หรือหรือจะไปจีบแฟนฝรั่งจะใช้คำยังไงบ้าง ถ้าใครสนใจอยากเรียนก็กรุณาแสดงความสนใจทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วครูหน่อยจะจะดูว่ามีใครสนใจอยากจะเรียนมากน้อยเท่าไหร่แล้วครูหน่อยจะทำคอร์สออกมานะคะ แล้วก็ครูหน่อยก็กำลังจะเขียนหนังสือออกมาด้วยค่ะ เป็นการสอนภาษาอังกฤษแบบง่ายๆนะคะ โอเคนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ